พี่พร ตอนนี้พาเมื่อได้บาดนี่ ได้หอดทางเมื่อแล้ว
โอ้ย
เป็นหยัง
กำลังสิเมื่อ
เอ้าคือวางสั่น
เห็ดเห็ด
เฮ้เฮ็ดหยัง
เห็ดละโง
ใส่เดี๋ยวนี้คือตาดีแท้
อาด
ฮะ
เอ้ย คือคักคือเนี่ยแท้ล่ะ
ใส่ให้เบิ่งน้ำแน่
เอาได้บ่
ใส่วะ
เอาได้บ่น้อเห็ดละโงกข่อยนี่น้อ พี่น้องจะเบิ่งเราเจ้าคิดว่าเอาได้บ่นี่ ยังเอาได้บ่
ใส่
โอ
ป๊าดก็อยู่ศอกดีกมันเปื่อยเบิดแล้วบ่
้
<laughs> โอ้ยถ้าหาเห็ดมามีมื้อนี้เด้อเจอเห็ดละโงก
พี่น้อง
เอ้ย
ไหนจะดอกมันก็เอาเนาะ
<laughs>
โอ้ย
โอ
เมิด้ข้ามสิเว้ามาเด้อขวัญเอ้ย
ยมาเด้อขวัญเอ้ย ปกตินี่หม่องแถวนี้บ่ออกได้เห็ดละโงก ปีนี้คือมีเห็ดละโงกหึ
จักมันอยากออกติ
อุ้ย บ่แม่นสิมีไข่มันบ่
หมดตัวนี้ดอกปาน
หึ ลอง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน ว่าเป็นตา มีบ่ปกติบ่ คือว่าน่ะมันเป็นกกยางพี่น้อง มันเป็นกกยางเกิดใหม่นะครับ มันก็เลยเกิดเห็ดละโงกแม่นคือความเพิ่นว่าอีหลีเด้อ เห็ดละโงกออกนำป่ายาง โอ้ปกตินี่มันก็ บ่เคยออกนะท่านผู้ชม แต่ว่าปีนี้มีเห็ดละโงกออกเฉยเลย เดี๋ยวหมอลำเดชาสิพาย่างเลาะ